สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนจ้า มื้อนี้ก็อยู่ทะเลคือเก่าล่ะจ้า มาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกเด้อค่ะ สวยงาม บรรยากาศดีๆนะคะ เบิ่งจ้า เรือใหญ่ลงจ้า เรือใหญ่มาจอดเทียบท่าหาดป่าตองนะคะ อากาศดีหลังฝนตกจ้า ขอบคุณที่รับชมรับฟังจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ